ตามตำราโบราณท่านกล่าวไว้ว่าสำหรับท่านที่เกิดปีระกาไก่ บุคลิกลักษณะของท่านที่เกิดในปีไก่ มักเป็นคนที่มีความขยัน ขันแข็งตรงต่อเวลา และเป็นนักต่อสู้ช่างสังเกต มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี มีเมตตากรุณา มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ชอบวางแผนการได้ใช้ชีวิตมีความจริงใจ แต่มักเป็นคนหุนหันพลันแล่นชอบแต่งกายด้วยเสื้อผ้าราคาแพง มีรสนิยมหรูหรา ชอบคำสรรเสริญ มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง บางครั้งชอบจุกจิกจู้จี้ ทางด้านหน้าที่การงาน เป็นคนมีความสามารถหลายด้าน มีความสำเร็จในหน้าที่การงานดี ชอบทำงานหนักและทุ่มเทให้กับงาน ขณะเดียวกันหากไม่ทำงานก็มักจะใช้ชีวิตสนุกสนานเต็มที่ ไม่กลัวยากจน ทางด้านคนรักและคู่ครองหากรักใครแล้วมักรักใคร่จริงจัง เป็นคนที่รักครอบครัวและสนใจในการสร้างครอบครัวมากที่สุดคนหนึ่ง คู่ครอง คนรักที่ถูกโฉลก มักจะได้แก่คนที่เกิดในปีวอกและปีมะโรง พระธาตุประจำปีเกิดมีความเชื่อกันว่าหากใครได้ไปไหว้หรือสักการะบูชาพระธาตุปีเกิดของตนเอง จะทำให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและมีอายุยืน สำหรับพระธาตุปีเกิดของท่านที่เกิดในปีระกา ได้แก่ พระธาตุหริบุญชัย จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับอัญมณีที่ควรสวมใส่เพื่อความเป็นสิริมงคลและมีเสน่ห์แต่แก่ผู้พบเห็นได้แก่โกเมน ให้เริ่มสวมใส่ในวันจันทร์ จะเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัว